สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวาร์ปต้องมาละ ช่องที่จะมารีวิวหนัง เอ วี ของดีจากแดนอาทิตย์อุทัยพร้อมวาร์ปภายในคลิป แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาในวันนี้ รบกวนช่วย Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าหนังให้ผมด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เป็นเหตุการณ์สมมุติที่มีการแสดงขึ้นมาโดยนักแสดงที่บรรลุนิติภาวะแล้ว ทางช่องไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงและการบังคับข่มเหงไม่ว่าจะรูปแบบใดกับเด็กและสตรีทั้งสิ้นนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในหมวดของคุณครูสาว สำหรับเรื่องนี้นำแสดงโดย Tsumugi Akari อากาลิ คุณครูสาวไฟแรงที่เพิ่งย้ายกลับมาสอนที่โรงเรียนบ้านเกิดของตัวเอง และในโรงเรียนนี้ก็มีลูกพี่ลูกน้องของตัวเองที่เคยเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆ เรียนอยู่ที่นี่ด้วย วันหนึ่งผู้ปกครองของเด็กคนนี้ก็ได้โทรมาหาครูอากาลิกลางดึก ถามว่าที่โรงเรียนเนี่ยลูกเขาเป็นยังไงบ้าง ทำไมกลับบ้านมาแล้วมีอาการแปลกๆ บางวันก็มีรอยฟกช้ำด้วย ฝากคุณครูเนี่ยช่วยเป็นหูเป็นตาให้หน่อยได้ไหม เมื่อรับเรื่องมาอย่างนี้แล้วในวันรุ่งขึ้น คุณครูอากาลิก็เลยลองไปถามพวกคุณครูคนอื่นดูว่าสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆของเด็กคนนี้บ้างไหม คุณครูผู้ชายคนหนึ่งก็บอกกับเธอว่าเห็นนะ แล้วก็เห็นด้วยนะว่าเด็กคนเนี้ยไปคบกับพวกเด็กอันธพาลในโรงเรียน แล้วก็ยังไปชอบมั่วสุมจับกลุ่มกันอยู่ในห้องเก็บอุปกรณ์กีฬาด้วย แต่เด็กพวกเนี้ยอันตราย คุณครูอากาลิห้ามไปที่ห้องนั้นคนเดียวเด็ดขาดเลยนะ ทั้งๆที่คุณครูผู้ชายคนนี้เตือนแล้วนะครับ แต่ครูอากาลิเนี่ยก็ยังไม่ฟัง แอบไปดูที่ห้องเก็บอุปกรณ์กีฬาคนเดียว และระหว่างนั้นเอง คุณครูอากาลิก็ได้เห็นญาติของเธอเนี่ยกำลังถูกพวกเด็กเกเรเนี่ยรังแกอยู่ คุณครูอากาลิเห็นอย่างนั้นน่ะก็เลยรีบเข้าไปห้ามเด็กพวกนั้น โดยไม่ทันได้คิดอะไรให้ดีก่อน คุณครูอากาลิบอกให้เด็กเกเรพวกนั้นหยุดแกล้งญาติของเธอ แต่เด็กพวกนั้นก็ดูเหมือนจะไม่กลัว แล้วก็ไม่เชื่อคำพูดของครูอากาลิเลย คุณครูอากาลิก็เลยบอกกับเด็กๆพวกนั้นว่าถ้ายอมหยุดแกล้งญาติของเธอเนี่ย จะให้คุณครูทำอะไรก็ได้ เข้าทางพวกนั้นเลยครับทีนี้ เจ้าหัวหน้าแก๊งก็เลยขอพรเป็นหนึ่งประการจากคุณครูอากาลิแบบไม่แบ่งใคร แล้วก็ใช้เวลานานไปพอสมควร หลังจากนั้นพอคุณครูอากาลิกลับมาที่บ้าน ก็ได้มีข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จักส่งมาให้เธอกลางดึก พอคุณครูอากาลิเปิดดูก็ได้เห็นว่าเป็นคลิปวิดีโอแอบถ่าย ที่เจ้าพวกหัวหน้าแก๊งเด็กเกเรกำลังทำตามคำขอกับคุณครูอากาลิอยู่นั่นเอง ตัดมาที่โรงเรียนในวันรุ่งขึ้น เจ้าพวกเด็กเกเรที่แอบถ่ายคลิปคุณครูอากาลิก็เอาคลิปคุณครูไปต่อรองกับคุณครูว่านี่ ขอแบบในคลิปบ้างสิ เดี๋ยวจะลบคลิปให้ เอาไหม คุณครูอากาลิก็เลยโดนเจ้าลูกกระจอกเด็กเกเรสองคนเนี่ยทำตามคำขอกันไป แต่ยังไม่ทันได้เสร็จดี เจ้าหัวหน้าแก๊งของเด็กเกเรก็ตามมาสมทบอีกคนหนึ่ง คุณครูอากาลิก็เลยต้องรับมือกับเด็กเกเรทั้งแก๊งอีกรอบหนึ่ง เป็นเวลานานพอสมควร เวลาผ่านไปจนเช้า คุณครูอากาลิเนี่ยก็ยังคงตกอยู่ในกำมือของเจ้าพวกเด็กเกเรทั้งสามคนอยู่ และเวลาต่อมาสมาชิกคนสุดท้ายของเจ้าพวกแก๊งเด็กเกเรก็มาสมทบ ซึ่งเจ้าคนสุดท้ายนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือลูกพี่ลูกน้องของคุณครูอากาลินี่เอง ไอ้เจ้าเด็กเปรตเนี่ยสารภาพความจริงว่าชอบคุณครู แล้วก็อยากซ้ำคุณครูอากาลิมาตั้งนานแล้ว เพราะว่ารู้จักแล้วก็เห็นกันมาตลอด หลังจากนั้นเจ้าพวกเด็กเกเรทั้งสี่คนก็ช่วยกันจัดคุณครูอากาลิกันแบบต่อเนื่องจนไม่รู้วันรู้คืนกันไปเลย ดูมาถึงจุดนี้วาร์ปต้องมาละ และอย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าหนังของผมด้วยนะครับ